สวัสดีครับผม ผมบ่าวโจ้บ้านคำสร้อยพี่น้อง กะมื้อนี้กะสวัสดีปีใหม่พี่น้อง เป็นวันที่ 3 พี่น้อง ผ่านมาแล้ว 2 มื้อ กะอากาศก็ยังหนาวๆ ใส่ปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ กะบ่าวโจ้กะว่าสิบ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้อง เพราะว่าติดภารกิจการงานพี่น้อง ต้องได้เข้าเวรยาม 7 วันอันตรายนะพี่น้องเนาะ บ่าวโจ้กะบ่มีเวลาสิมาเฮ็ดคลิป ยิงหนูกองข้าวพี่น้อง ก็เลยหาเวลาตอนแลงๆ จักหน่อยมาเฮ็ดคลิปใส่กับเหล็กคือเก่าพี่น้อง กับหมายหญ้าเนเปียคือเก่า ลองเบิ่งว่ามาใส่เทื่อนึงแล้วมันบ่ได้พี่น้อง ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็เลยตั้งใจว่าอยากเฮ็ดคลิปต้นปี 64 ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิหมานคือไอ้หมายไอ้ทางใหญ่บ่พี่น้อง เอาไปรอชมกันพี่น้อง ว่าสิเป็นแบบไหน ครับผมพี่น้อง นี่คือไอ้หลังแรกพี่น้อง บ่าวโจ้ใส่เสร็จไปเรียบร้อยพี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่ง คือตอนแรกก็คลิปผ่านๆ มาบ่าวโจ้ใส่เบิ่งล่ะ คือสิบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ นี่บ่าวโจ้ใส่มันสำปะหลังแล้วก็เป็นเหยื่ออ้อย ลองเบิ่งว่าใส่สองอย่าง แหมเลือกกินเอาพี่น้อง ว่ามันสิหมานบ่หมาน เป็นไอ้กับเหล็กเกือบมานี่พี่น้องเด้อ ว่าอะไรพี่น้อง มันสิค่ำมื้อนี้ ไปเบิ่งหลังไมค์กันเลยพี่น้อง นี่ก็เป็นหมายที่สองเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไอ้กับเหล็กรุ่นเก่าพี่น้อง คือเก่านั่นแหละ ใส่ไอ้มันสำปะหลังแล้วก็ลองใส่เหยื่ออ้อยเบิ่งพี่น้อง ห้อยๆ ไว้จังเล็กจังน้อยพี่น้อง จังใดกะเรามารอลุ้นกันว่ามื้ออื่นมันสิหมานบ่หมานพี่น้อง สวัสดีครับผมพี่น้องพบกันยามมื้อเช้าครับผมบ่าวโจ้บ้านคำสร้อยพี่น้อง พาพี่พาน้อง มายามกับเหล็กพี่น้องมื้อนี้ สายแน่จังหน่อยพี่น้องมื้อนี้บ่าวโจ้เลิกงานสาย อาทิตย์เพิ่นก็ ขึ้นสูงแล้วพี่น้อง นี่ ว่าหลายพี่น้อง เข้าไปทดสอบ ไปเบิ่งความหมานของเฮาว่าสิหมานบ่หมาน หลังจากผ่านมาปี 63 มาปี 64 เป็นต้นปีนะพี่น้องเนาะ เอาไปลุ้นกันพี่น้อง หลังแรกพี่น้อง อันแรก หลังแรก โอ้ย เป็นแนวใดเนาะ โอ้ ยังคือเก่าอยู่พี่น้อง นี่หลังแรกพี่น้อง โอ้ มีโต มีโตพี่น้อง ไปกันต่อพี่น้อง ลุ้นหลังที่สองเลยพี่น้อง อ้าว กลับหายไปไสพี่น้อง กลับหาย กลับหายพี่น้อง มีลุ้น มีลุ้น มีลุ้นพี่น้อง โอ้ อยู่ข้างในพี่น้อง โอ้ โอ้ เอา มีโตพี่น้อง มีโต โอ้ โดนของใหญ่เลยพี่น้องมื้อนี้ นี่พี่น้อง ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ เอามาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง นี่พี่น้อง ตัวหนึ่งพี่น้อง ลากกลับเข้าไปข้างใน มันหมาน มันหมานมาแล้วพี่น้อง หมานมาแล้ว ต้นปีใหม่พี่น้อง ต้นปีใหม่ เอาไปลุ้นกันต่อพี่น้อง เอาไปลุ้นกันต่อ ไปกันเลยครับผม ผม เบิ่งอีกหลังหนึ่งพี่น้อง อยู่นี่ อีกหลังหนึ่งเป็นยังไง โอ้ย เหงื่ออ่อย หมดได้เรื่อง บ่ได้เรื่องพี่น้อง เหงื่ออ่อย มือไม้เนี่ย ไปกันต่อพี่น้อง แดดส่องแหน่จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ไม้นี่บ่แม่น ไม้นี่ ย้อนแสงแหน่จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ เก่าอยู่พี่น้อง ครับผม มาเบิ่งกันต่ออีกพี่น้อง หมานบ่หมานเนาะ เอ้า ลั่นอยู่พี่น้อง โอ้ ลั่นแต่บ่มีตัวพี่น้อง ลั่นเปล่าพี่น้อง ลั่นเปล่า บ่มีตัว ล้างนี่พี่น้อง บ่มีตัว ลั่นซื่อพี่น้อง ลั่นซื่อพี่น้อง ไปลุยกันต่อพี่น้อง นี่แต้มแรกพี่น้อง ไปเบิ่งหลังใกล้ๆกันเลยพี่น้อง เอามีตัวพี่น้องมีตัว มีตัวมีตัวพี่น้องพี่น้องแต้มสองมาแล้ว นี่ครับผมแต้มสองพี่น้องความหมันมาแล้ว ความหมันมาแล้ว นี่พี่น้อง กับรุ่นเก่าคือเก่านี่กับรุ่นเก่าเด้อพี่น้องนี่ อ่ะ ไปดูกันต่อพี่น้องไปกันยาวๆเลย ไปนี่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเอา ไปครับผม อีกอันหนึงพี่น้องอีกอันหนึงอยู่นี่ มันอะไรล่ะตัวนี้ อ๋อ อ๋อ บ่มีตัวพี่น้อง ล้างนี่ก็ได้ บ่มีตัวครับผม แดดออกแห้งๆพี่น้อง เริ่มสายละ นี่พี่น้องเหงื่อมันสำปะหลัง อ่ะ ล้างอีกอยู่ใส่นอบัดนี้ อ่ะไปดูกันต่อพี่น้อง อ่ะมาลุ้นกันอีกอันหนึ่งพี่น้อง กับ บ่มีตัวเลยพี่น้องแถวนี้ ทางทั้งนี้ เป็นกับเกือกมาพี่น้อง ยังคือเก่าอยู่นี่ คือเก่าอยู่พี่น้อง อ่ะ นี่พี่น้อง ผมไปกันต่อเลยพี่น้อง ผมพี่น้อง สั้นๆหน่อยจังหน่อยนะพี่น้องเด้อ นี่ครับอีกไม้นึงอีกหลังนึงอยู่พุ่นพี่น้อง บ่โจใส่ไว้ น้องสาเก่าพี่น้องหลังนึง ถึงไม้แล้วพี่น้อง ใส่หลังเดียวพี่น้องอยู่น้องสานี่ น้องสาเก่า มาลุ้นกันพี่น้อง เป็นยังไง เอา โอ้ ลัน ฟรีพี่น้อง โอ้ มันกระเด็นทั้งหัว โอ้ นี่พี่น้อง บ่อยู่พี่น้องบ่อยู่ นี่ โอ้ อันบ่มีโตพี่น้อง เอา ไปดูกันต่อ ไปไม้เดิมพี่น้องอีก ประมาณสองหลังพี่น้อง ไปครับผม อีกไม้หนึ่งพี่น้อง โอ้ ไม้เป็นยังได้ หลังนี่ คือเก่าพี่น้อง นี่ โอ้เห็นห้อยแหนอยู่เลยพี่น้อง จันโบราณพี่น้อง เหยื่ออ้อยพี่น้อง นี่ อีกหลังหนึ่งพี่น้อง อีกหลังหนึ่งสิอยู่ฝากทางไหนพี่น้อง อ่ะไปลุ้นกันพี่น้อง ผมมาลุ้นกันหลังสุดท้ายพี่น้อง นี่ ป่าหญ้าเนี่ยเปียพี่น้อง เนี่ยป่าที่บ่าวโจมาอ้อยยิ่งกับไอ้ น้ำวนพี่น้องอ่ะ หลังหนึ่งพี่น้องหลังท้าย เอามีตัวอีกแล้วพี่น้อง แต้มสามมาแล้ว แต้มสามมาแล้วพี่น้องนี่ แต้มสามครับผม มัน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  นี่พี่น้อง มันเลยมันเลยมื้อนี้พี่น้อง นี่ โอเคพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างนอกพี่น้อง ไปกันเลยครับผม ครับผมพี่น้องก็มาสรุป ยอดพี่น้อง นี่พี่น้อง สามตัวมันหมานพี่น้องนี่หมานต้อนรับปีใหม่ปี64พี่น้อง บ่าวโจ้เลิกงานมา สายในจังไรพี่น้อง สามตัวพี่น้องมีแต่หนูพุก ไม้หยาในเปียพี่น้อง ไม้ที่บ่าวโจ้มันยิงหนูกับบ่าวอ้นแหละพี่น้อง นี่ เห็นอยู่ ตอนมันยิงก็ได้พี่น้อง ก็ ถือว่าหนู ยังมีตัวพี่น้อง เพราะว่า ตอนมันยิงก็ยังเห็นตัวอยู่นะพี่น้องเนาะ พี่นาพี่ตาก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องทำตามนโยบายของ ทางรัฐบาลเมืองพี่น้อง มันมันพี่น้องมันมัน เจอกันคลิปหน้าพระโจเฮ็ดคลิปใดมาให้พี่น้องได้เบิ่งดี แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวโจ้ เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมานี้แล้วพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม